เฮ้ยทำได้ดีนี่ว่ายูจี
じゃないか。みんな友情の型に見とれてたぜ。
โอ้โหลีลาของนายแล้วก็ท่าทางของนายอะ perfect มากจริงเหรอครับ
まだ結果が出てないから
ก็นี่เป็นผลจากการฝึกฝนมาโดยตลอดสิครับนะ
何とも言えないよ。
なあ、
นายทำได้ดีเพราะว่านั่นคือนายเข้าใจตัวนายเองดีที่สุด
俺も見習わないとって思うんだけど、
นะนายพัฒนามากขึ้น
なかなか難しいんだよ。
เป็นเรื่องยากมากเลยนะกว่าจะพัฒนาเป็นฟอร์มของตัวเองขึ้นมาได้ครับคุณเองก็เคลื่อนไหวเร็วเกินไปเป้าอ่ะยากที่จะตามทันนะ
真似する方が難しいよ。未だに違反にならないかどうかヒヤヒヤするんだ。
พวกเขาเองเนี่ยต่อให้แหกกฎหรือว่าทำอะไรที่มันผิดเขาเรียกอะไรผิดกติกาเช่นการตีหัวเนี่ยหรือการตีแบบว่าจุดบอดของอีกฝ่ายใช่ไหมครับนะต่อให้เขาทำอย่างนั้นก็คงทำอะไรคิริโตะไม่ได้อยู่ดีนะครับนะ นั่นสิเนาะนั่นสิเนาะไม่ต้องกังวลหรอกนะ
安心したまえ。お兄さんは
ยังไงก็ตามนะ
まだ一度もハエ技の演武で教官に怒られたことはないぞ。
อ่าพวกอาจารย์เนี่ยก็คงจะแบบงุนหงิดกับฉันน่ะแต่ก็คงเถียงอะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ただいまよりライオス・アンティノス初等練習演武試験を開始する。
นักเรียน ชั้นปีที่หนึ่งเอาเพิ่งรู้นะว่าไดออสกับเฮิร์มเบิร์ตมันอยู่ชั้นปีที่หนึ่งชั้นเดียวกันกับคิริโตะนะครับผมนึกว่าเป็นรุ่นพี่ซะอีกนะครับเนี่ยเอาล่ะขอเชิญเข้าสู่การแข่งขันได้แล้วทดสอบว่าแต่ว่าไดออสเนี่ยเขา
授業の実技で型をやっているのは何度か見たことがあるけど、
ใช้ฟอร์มประเภทไหนอะ
こうして見るのは初めてだ。
ไม่รู้เลยแฮะอยากเห็นจังเลยอะ
ああ、俺もだよ。
เอ้ยฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ะมาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้ทัศนาฮะ
あの構え。
ลีลาแบบนั้นมัน เฮ้ย
なんだ、ただ型の演武をやっているだけなのに、
มีศักยภาพมากเลยแต่การเคลื่อนไหวของเขาน่ะมีวัตถุประสงค์ทุกครั้ง
ひしひしと殺気が伝わってくる。
ง่ายๆก็คือไม่ได้เก่งแต่ปากนะครับนะเฮ้ย ใช่แล้วล่ะไม่ผิดแน่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาทำนะครับนะแต่ว่าการเคลื่อนไหวแบบนั้นมันคุ้นๆมากเลยครับ
そうだな。
ใช่
奴は無能じゃない。
ไม่ว่าจะคุ้นยังไงแต่ว่าหมอนั่นมีฝีมือยังไงกันนะ
イメージによって生み出されたものだ。
ทั้งการเคลื่อนไหวแล้วก็อะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าอยู่ๆก็นึกจะทำก็ทำได้ซะหน่อยนี่มันต้องฝึกมาขนาดนั้นเลยนะแต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้สิเนี่ยว่าการที่เขาทำได้แบบนี้มันเลยทำให้เขายืนมาถึงจุดนี้ในปัจจุบันน่ะการที่เขาภาคภูมิใจอ่ะในความเป็นขุนนางอ่ะดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างอ่ะที่มันมีมากกว่านั้นสินะ
ユーリク。自分が貴族であることを誇っている。だから強いってわけか。
ประมาทไม่ได้ซะแล้วสิ
え、
เอ๊ะ
それって
หมายความว่ายังไงครับเนี่ยคุณคิริโตะครับ
どういうこと？
ไลออสอาดินอส
審査をこれにて終了する。
การทดสอบสำเร็จเสร็จสิ้นทำได้ดีมากไลออสเห็นในพวกประชาชนเบื้องล่างนั้นไหมล่ะ
これがハイノーキア流
ให้รู้บ้าง
貴族の剣なのだ。
เดี๋ยวก่อนนะถ้าไฮโนเคียใช่แล้วครับมันคือสไตล์ของ
貴様らの野卑な曲芸とは格が違うわ。
มันคือสไตล์ของรุ่นพี่เลียน่าเลยครับผมนะ อ๋อนี่คือเป็นสายรหัสกันเหรอเนี่ยเขาเรียกว่าสายรหัสใช่ไหมก็คือสายรุ่นนะครับนะ น่าจะมาจากตระกูลเดียวกันนะครับนะ อ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมคิริโตะถึงถึงแล้วก็ยูจีถึงทำท่าแปลกๆนะครับนะเพราะท่านี้มันใช่เลยครับมันคือสไตล์ของรุ่นพี่เลน่านะครับนะการเคลื่อนไหวของเขาน่าประทับใจก็จริงแต่ว่าอย่าไปกังวลเลยอย่าไปกลัวมัน
うん。
นั่นน่ะสิครับยังไงอ่ะพวกเราอ่ะก็จะต้องผ่านการทดสอบนี้ให้ได้อยู่ดี เอออย่ากังวลไปเลยดีกว่า
行くぞ！
ลุยกันเลย แสดงให้เห็นว่าการฝึกฝนน่ะมันมันมีความหมายกูจะบอกว่าการฝึกฝนไม่มีความหมายนะครับนะอ๋อมันจะมีจังหวะว่างให้สามารถกดต่อเนื่องได้อย่างนี้อยู่นะครับนะให้ระวังมันจะเป็น chain mode ครับ นี่ไงครับผม อันนี้คือผมกดกดแบบต่อเนื่องนะครับนะ ในวันนั้นนั่นเองทั้งไลออสแล้วก็ฮัมเบิร์ตเนี่ยทำคะแนนสูงสุดในบรรดาของปีหนึ่งทั้งหมดเลย
ライオスとウンデーヌはこれまでにない高順位へと上り詰めた。
ก็คือว่าด้วยการใช้ท่าที่ใกล้เคียงกับผมแล้วก็ ยู จี ด้วยในตัวนะครับนะ ง่ายๆก็คืออาจารย์คนเดียวกันแหละดูทรงแล้วนะครับนะ ก็คือว่าด้วยการใช้ท่าที่ใกล้เคียงกับผมแล้วก็ ยู จี ด้วยในตัวนะครับนะ ง่ายๆก็คืออาจารย์คนเดียวกันแหละดูทรงแล้วนะครับนะ นึกไม่ออกเลยนะครับว่าคนพวกนั้นจะแข็งแกร่งได้แค่ไหนนะครับยังไงก็อย่าประมาทดีกว่า
は注意した方がいいな。
คือการที่พวกเขาปากดีขนาดนั้นแล้วทำได้ดีขนาดนี้ก็แปลว่าพวกเขาเนี่ย
ただのバカないじめっ子ってわけじゃなかったってことだ。
ไม่ใช่เป็นแค่ไอ้พวกกลางไปทั่วแน่ๆนะครับนะไม่เห็นจะเข้าใจเลยครับเนี่ย
理解できないよ。
สำนวนอะไรของคุณอีกแล้วครับนะ
だって彼らがまともに練習している光景も見たことないし、
แต่ว่าที่ผมไม่เข้าใจเมื่อกี้ หมายถึงว่าพวกเขาฝึกตอนไหนอะแล้วทำไมเขาถึงแบบใช้ท่วงท่าลีลาได้แม่นยำขนาดนั้นนะ
一体なぜそんなに強いんだ。
あん
นายไม่เอะใจในสิ่งที่ไรออสทำอย่างนั้นเหรอ คุณเจออะไรแปลกๆหรอครับคริโตะ
こよりも偉いから誰にも負けると思っていないんだ。
ในระหว่างที่เขากำลังใช้ท่าทางพวกนี้หรือว่ากำลังต่อสู้ เขามักจะคิดอยู่เสมอว่าเขาอะต้องชนะและเขาจะต้องเหนือกว่าคนอื่นอยู่เสมอ และขุนนางอ่ะจะต้องรักษาภาพลักษณ์และไม่มีวันแพ้กับคนธรรมดาทั่วไปได้อย่างแน่นอน หมอนั่นคงจะแบกรับบางอย่างอะไรอย่างนั้นเอาไว้ไง คิริโตะพยายามทำความเข้าใจนะครับนะ
自尊心。
จากที่เดิมที่เหม็นหน้านะครับนะ
あいつらは確かに自尊心の塊だ。
นั่นแปลว่าพวกเขาก็มีเป้าหมายที่ทำให้เป็นแรงผลักดันที่มันยิ่งใหญ่จนทำให้พวกเขาอ่ะจะพลาดไม่ได้สินะครับ
でもそれを強さに変えられたらたまったものじゃないよ。
อืม ก็กลายเป็นว่าพอเราเริ่มเข้าใจคนถึงเราจะไม่ได้ชอบหน้าเขามากขึ้นแต่เราก็เข้าใจนะครับในความเป็นเขาเนาะ